สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนซีนใน Streamlabs OBS โดยที่ไม่ต้องใช้เมาส์กันนะครับ โดยวิธีการเปลี่ยนซีนโดย Streamlabs OBS โดยที่ไม่ต้องใช้เมาส์เนี่ย แล้วเราใช้อะไรแทน เราไม่จำเป็นต้องใช้ Stream Deck เลยนะครับ เพียงแค่เราใช้สมาร์ทโฟนของเราที่มีอยู่กันทุกคนเนี่ยเอามาใช้แทน โดยขั้นแรกเราต้องโหลดแอป Streamlabs Deck จาก App Store หรือ Play Store ก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็เปิดแอปขึ้นมา แล้วมันจะให้สแกน QR code หรือว่าล็อกอินอะไรต่างๆ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อย โดยการสแกน QR code เนี่ยเราก็ไปที่ Streamlabs OBS ในคอมพิวเตอร์ของเรา จากนั้นเรากดที่ Setting และกดที่ Remote Control แล้วเราคลิกที่ QR code 1 ครั้ง ครั้งแรกมันอาจจะขออนุญาตบางอย่าง แล้วก็กดอนุญาตไป จากนั้นเราก็ใช้แอป Streamlabs Deck สแกน QR code จากโปรแกรมนี้ไป หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นซีนและซอสทุกอย่างที่อยู่ในโปรแกรม Streamlabs OBS ของเราเลย แล้วเราก็สามารถคลิกเลือกเปลี่ยนซีนได้ในทันที เรายังสามารถเลือกปิดซอสบางอย่างในซีนได้ เรายังสามารถเลือกปิดเปิดเสียงที่อยู่ในซีนได้อีก สามารถกด Go Live Start Record ต่างๆ สามารถ config ได้ว่าเราจะให้ไอ้พวกนี้อยู่ในตำแหน่งไหน หรือว่าจะเอาอะไรออกไปเพื่อความไม่รกนะครับ ในแอป Streamlabs Deck เนี่ย เรายังสามารถกดดูแชท กดดูอีเวนท์ที่เราจะใช้ live stream ได้ เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็สามารถเล่นเกมไปด้วย เปลี่ยนซีนไปด้วย โดยที่เราไม่ต้องมากังวล ไม่ต้องมาสลับหน้าโปรแกรมเพื่อเปลี่ยนซีน เราเพียงแค่กดเปลี่ยนซีนในโทรศัพท์ของเรา แค่นี้ใช่ไหมครับ สะดวกสบาย ไม่จำเป็นต้องใช้ Stream Deck หรือว่าอุปกรณ์อะไรที่ต้องเสียตังค์เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ